สวัสดีค่ะ BLACKPINK อัปเดตสุดปังเตรียมขึ้นแสดงในเทศกาลดนตรีดัง BST Hyde Park ในกรุงลอนดอน เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ ตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อค่ะสำหรับสาวๆ BLACKPINK ซึ่งในตอนนี้พวกเธอกำลังจะกลายเป็นศิลปิน K-pop กลุ่มแรกที่ได้ขึ้นเวที บี เอส ที ที่ Hyde Park ในลอนดอน จากสำนักข่าวท้องถิ่นในลอนดอนกล่าวว่า BLACKPINK จะได้เป็นหนึ่งในศิลปินที่จะขึ้นแสดงเป็น headline ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งงานนี้มีศิลปินชื่อดังแถวหน้าของวงการเพลงมาขึ้นแสดงอย่างคับคั่ง โดยสาวๆ BLACKPINK จะได้ขึ้นแสดงในวันอาทิตย์ที่ สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการเปิดตัวในมหกรรมดนตรีชื่อดังของอังกฤษ แน่นอนว่าเมื่อแฟนๆทราบข่าวก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ อย่างเช่น ทรงงานหนักเลยองค์หญิงของเรา ตั้งหน้าตั้งตารอดูเลย เตรียมตัวเดินทางไกลกันอีกแล้ว แต่ถือว่ายังดีที่รอบนี้ทั้งสี่คนได้มีเวลาพักผ่อนส่วนตัวเยอะหน่อย งานนี้ต้องแซ่บเวอร์แน่ๆ รอลุ้นรอดูสาวๆทาง YouTube ค่ะ ไม่รู้มีไลฟ์หรือเปล่า อยากให้มีถ่ายทอดสดเหมือนโคเชล่า และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตสาวๆ BLACKPINK เตรียมขึ้นแสดงในเทศกาลดนตรีดังในกรุงลอนดอนพร้อมคอมเมนต์แฟนๆ ส่วนถ้ามีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมแอดจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ส่วนใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ